ชอบถ่ายรูปไหมชอบไหมอะเฉยๆอะเฉยๆอะ ชอบทำรูปใต้น้ำมากกว่าเพราะว่าถ่ายรูปใต้น้ำอะคิวคิดว่ามันก็มุมเดียวกันคนก็ถ่ายมุมเดียวกันทางนั้นไม่มีใครมีมุมใหม่ๆเท่าไหร่รูปใต้น้ำสวยยังไงคิดว่ามันยากกว่าการถ่ายรูปบนบกมันแปลกใหม่มากกว่าแล้วก็ไม่ใช่คนทั่วไปที่ทำได้แล้วก็ไม่ใช่คนทั่วไปที่เคยทำตั้งแต่ถ่ายมาไม่เคยเจอความยากเลยแบบต้องทำได้โพสท่าได้ลงได้เคลียร์หูได้ต้องลงได้คือตากล้องอ่ะเดี๋ยวตากล้องจะหาเหลี่ยมเองสำหรับคิวนะ องค์ประกอบภาพแบบแสงสีจริงๆมันไม่จำเป็นต้องลึกถ่ายครึ่งบกครึ่งน้ำก็สวยได้ถ่ายกับปลายังไงให้สวย ฝูงปลาใหญ่ๆถ่ายยังไงให้สวย ถ้ายกตัวอย่างเป็นฝูงปลาเลยก็เราก็แค่ว่ายแหวกเข้าไปเพราะสุดท้ายฝูงปลามันก็จะว่ายออกเราก็ถ่ายในมุมแบบก็คือถ้าต้องการจะโพสมือไปสักท่าหนึ่งไปข้างหน้าก็เอามือข้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับกล้องทำไงก็ได้ให้มือไม่บังหน้าเราปลาควรอยู่ข้างหลังเป็น background ขึ้นมันขึ้นอยู่กับว่าว่าปลามันว่ายยังไงด้วยแหละถ้าเกิดเราไปถ่ายฝูงปลาเราควรจะให้ปลาอยู่ข้างหลังถ้าเกิดแต่ให้ให้ปลาอยู่ข้างหน้าให้บังหน้าเรามันก็ได้อีกอีกอีก feel หนึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้รูปแบบไหนก็แค่แบบว่ายผ่านแต่สุดท้ายตากล้องก็จะตามแบบแบบมันไปจังหวะตีขาสวยตรงไหน background มันก็จะไปอยู่ตรงนั้นคือมันก็แล้วแต่คนนะบางคนเขาแค่มีภาพใต้น้ำเขาก็ว่าสวยแล้วซึ่งก็ไม่ผิดในมุมคิวอะท่อไม่ต้องเหน็บเพราะว่าถ้าเกิดท่อเหน็บข้างมันจะเหมือนมีโทรศัพท์อยู่ข้างๆหรือบางทีจะเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย